สวัสดีเพื่อนๆชาวดาบพิฆาตอสูรด้วยนะสำหรับคลิปนี้เราจะมาบอกถึงกิจกรรมใหม่ที่มาและถ้าผมไม่พลาดนะมาทุกเซิร์ฟเลยครับสำหรับอันนี้ส่วนสิ่งที่มันดีก็คืออันนี้ครับอันแรกเลยสามารถได้อาวุธแดงทั้งหมดเลยครับแต่ว่ามันสุ่มเนาะทีนี้ก็มัน random อ่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดไงอันดับที่สองคือตรงกลางเลยครับคุณสามารถเลือกตัวละครได้เท่าที่มันจะมีให้เราเลือกนั่นเองนะครับอันนี้ผมเลือกมาแล้วอันดับต่อมานะครับที่เราจะต้องรู้เนี่ยคืออยากให้ทราบถึงตรงนี้ก่อนครับ ไอ เอส เนี่ยเห็น S ตรงนี้ไหมครับมันเรียกว่าเป็นการการันตีถ้าครบหกสิบแปดครั้งนั่นเองแล้วก็ทุกๆครั้งทุกๆสิบครั้งที่เราสุ่มตรงนี้มันจะการันตีห้าดาวด้วยหนึ่งตัวหมายความว่าเป็นตู้ที่ดีมากๆอันนี้ดีแบบดีโคตรๆอ่ะดีไม่รู้จะดียังไงละและสิ่งที่ผมต้องการที่จะบอกนะครับมาที่ในส่วนของ Perk และ iPack พูดผิดและสิ่งที่เราจะต้องดูเนี่ยคือมันอะไรนะก่อนก่อนหน้านี้ผมอย่างตู้กียูมาเนี่ยผมเคยคำนวณให้แล้วเนาะอย่างกิจกรรมแรกอ่ะ เจ็ดพัน การันตีนะอ่ากิจกรรมที่สองเช่นอย่างอ่าหายหายไปละหายไปละโอเคที่มันให้ให้เราสุ่มในส่วนของตัวกียูครับที่ใช้อยู่ สองหมื่นสี่พัน เพชรอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็แพงเหมือนกันใช่ป่ะแต่ว่าพอมาในส่วนของกิจกรรมอันเนี้ยดีมากโคตรดีเลยถ้าใครอยากได้นะผมว่าอันนี้เหมาะมากทำไมอ่าเดี๋ยวมาดูที่ในส่วนของตรงนี้เห็นป่ะกียูนี่มีให้เลือกแล้วคือคือมันถูกกับแพ็คอื่นๆอ่ะอ่ะถ้าให้ผมพูดนะครับเนี่ยมันใช้แค่สี่ สี่พันบาทนะแค่ไหมจริงๆมันก็ไม่แค่หรอกแล้วก็จะได้ในส่วนของอ่าบัตรตรงนี้ด้วยอีกห้าสิบใบนะครับหมายความว่าคือจะมีสิทธิ์สูงมากๆอ่ะที่ที่คุณอาจจะได้แบบตัวละครที่คุณเลือกไว้ตรงนี้อีกนั่นเองนะครับแต่ถามผมว่าณแพทปัจจุบันเนี่ยควรเติมก่อนไหมส่วนตัวผมมองว่าไม่ครับเพราะว่ามันไม่มีตัวละครที่เราจะสามารถเล่นได้ยาวถึงขนาดนั้นสมมุติใหม่ถ้าวันนี้เรามีอาคาสะอยู่ในเนี้ยสมมุติก่อนนะมี S อยู่ตรงเนี้ยแต่เป็นอาคาสะหรือดาคิผมขาวหรือชิโนบุร่างใหม่เออที่ที่ที่ไม่ใช่ร่างนี้นะที่เป็นร่าง damage อ่ะก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเอ่อโอบาไนก็ก็ยังให้ผ่านนะเออเนี่ยไอตัวละครพวกนั้นอ่ะมันสามารถเล่นได้เออเป็นโทคิโทก็ได้เป็นเกียวเมก็ได้อะไรเงี้ยคือเป็นเนซึโกะอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันต้องเป็นตัวละครที่เราเล่นได้ยาวอ่ะดังนั้นการเติมมันอาจจะคุ้มครับส่วนมีบางคนแบบสมมุติห้ารอบหน้าผมว่ามีแน่อาจจะสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับก็ในส่วนของกิยูเสาหลักสมมุติถ้ามาเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นด้วยนะส่วนมีบางคนสุ่มไปแล้วแล้วมองว่าอ่ากิยูเสาหลักมันจะเล่นได้ยาวเอากันตรงๆเนี่ยกิยูเสาหลักทันจิโร่ไฟเซนหลับคือผมมองว่า damage แม่งไม่ต่างกันเลยหมายความว่ามันตีไม่เข้าครับในอนาคตอะนะเออหลังหลังจากที่โล่มันเพิ่มเพิ่มเลือดให้กับคนในทีมอะตีให้ตายก็ตีไม่เข้าครับพอตีไม่เข้าอ่ะมันแม้ว่าคุณจะ speed ดีกว่า แต่ตีไม่เข้าอ่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์ไงเพราะว่าในทีมอ่ะคุณลองนึกภาพนะถ้ามีดาคิผมขาวกับมีดาคิผมดำอ่ะ เอาง่ายๆเลยถ้าคุณตีโล่อ่ะแม่งแชร์ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือตีละครทุกตัวแม่งก็แชร์ damage อีกเรื่อยๆอ่ะแล้วพอฮิวแม่งฮิวทีเดียวแบบโอ้โห มันฮิวเลือดเต็มอ่ะอะว่าง่ายๆเหอะสมมติว่าคุณตีไปให้ตายอ่ะพอ turn สองใช้เนซุโกะปึ้งฮิวทีเดียวเลือดเต็มทุกตัวละครอ่ะ ผมเลยบอกว่ามันไม่มีผลไงดังนั้นมันเลยต้องเป็นตัวละครที่ตีเดี่ยวๆมันอาจจะเหมาะกว่าถ้าคุณจะปั๊ม ดังนั้นผมเลยเน้นที่อาคาสะหรือจะเป็นกิยูตัวนี้ก็ได้ ก็ยังดีกว่าส่วนตัวมองก็ยังดีกว่าดังนั้นผมเลยจะบอกว่ากิจกรรมนี้ เป็นไม่ได้เก็บเงินไว้ก่อนก็ได้นะครับและส่วนมีคนถามเพิ่มเติมแล้วอาอย่างไอเศษตรงเนี้ย เราสามารถเก็บสะสมไว้ได้ไหมเนี่ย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  อยากเก็บไว้เลยอ่ะได้ไหมส่วนตัวผมมองว่าได้ครับเพราะว่ากิจกรรมในรอบหน้าเดี๋ยวมันก็ต้องได้ใช้ใบนี้อยู่ดี สมมุติถ้าคุณจะเอาแบบประหยัดที่สุดเนี่ยก็อันนี้เลย สองพันห้าร้อย เนี่ยมันได้หกรอบก็คือสามสิบนะครับส่วนเพชรจะใช้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เอ้ยเอ่อเท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ป่ะอ่าใช่ใช้อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยคุณก็เก็บไปโดยการเอาเพชรอะมาแลกตรงนี้แทนนะครับสมมติว่าถ้ามาในรอบหน้าแล้วถ้ามันมีตัวละครที่คุณต้องการเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเลยเรียกว่าเป็นการดองอีกลักษณะหนึ่ง นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถใช้เป็นตั๋วแดงก็ได้อย่างที่ผมบอกไป ก่อนหน้านี้เคยลงคลิปไปแล้วว่าเอ้ยดองตั๋วแดงดีไหมหรือเอาอะไรดีนะครับและในส่วนของเพชรเนี่ยเห็นไหมที่มันเหลืออย่างอย่างผมเนี่ยเหลืออยู่ แปดพัน น่ะถามว่าเอา แปดพัน เนี้ย มาดองตรงเนี้ยแทนก็ยังดีกว่าส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะครับคือดองแบบนี้มันยังดีกว่าที่เราเอาไปใช้ในส่วนของทีละ สามพัน น่ะเพราะ สามพัน นี่คือ โอ้ คือแม่งคือมันสุ่มแค่สิบรอบอะแล้วไอ้สิบรอบนั้นน่ะเราเราจะได้ตัวละครที่เราต้องการไหมผมว่าอัตรายากมากยากมากๆนะครับผมเลยมองว่าถ้าคุณจะสุ่ม สามพัน อย่างนั้นน่ะสู้คุณมาในส่วนของบ้านอสูรอย่างเงี้ย และซื้อช็อปตรงเนี้ย มันมันใช้แค่ทีละ พันสองร้อย อ่ะเนี่ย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 จาก สองพันสองร้อย อ่ะที่เราสุ่มอะเนาะมันจะใช้แค่ พันสองร้อย อย่างน้อยไอ้ สามพัน เนี่ยคุณจะสามารถสุ่มตรงเนี้ย อ่าถ้าให้ผมเฉลี่ยนะคุณสุ่มสอง สองรอบคือ หกพัน ใช่ป่ะที่มันการันตีอ่ะ แต่อันเนี้ยคุณสุ่มห้ารอบเลยนะเว้ย อันนั้นน่ะเออรู้แหละแต่ว่าไอ้กว่ามันจะการันตีแม่ง สองหมื่น กว่าเขียป่ะเช่นคุณสุ่มไปเลยเจ็ดสิบรอบ ไอเนี้ยแม่งสุ่มได้แบบกี่รอบอ่ะครึ่งครึ่งอ่ะเกือบครึ่งอ่ะสี่หกสิบสี่สิบอ่ะงงอ่ะคือแม่งดีกว่าเยอะครับอย่างอันนั้นคุณสุ่มน่าจะเจ็ดสิบรอบใช่ป่ะอันเนี้ยแม่งสุ่มได้อยู่ร้อยสิบรอบอ่ะ เฮ้ยมันดีกว่าปะวะงงอ่ะโลมันเยอะกว่าแล้วแถมไอตัวละครเนี่ย ส่วนใหญ่มันอยู่ตู้นี้หมดเลย ไอผมว่าพูดว่าเป็นมนุษย์นะแต่ว่าอสูรเนี่ยไม่มีเพราะถ้าคุณอยากได้อสูรคุณต้องใช้ตั๋วแดงเท่านั้น อันนี้ไม่รอดนะครับ อยากให้เข้าใจถึงจุดนี้ก่อนดังนั้นผมเลยบอกว่าถ้าคุณเหลือ ถ้าเพชรคุณเหลือ ย้ำอีกทีนะครับ คุณจะมาแลกตรงนี้ ไปเลยก็ได้ เออ เนี่ยที่ผมต้องการจะบอกแล้วผมคิดว่าอันเนี้ยยังไงมันก็อยู่ยาวๆและกิจกรรมมันน่าจะมาให้เราสุ่มได้เรื่อยๆ ไม่รอดนะครับ อ่าแล้วก็อันดับต่อมาส่วนถ้าใครอยากเติม อันนี้กรณีว่าคนอยากเติมแล้วนะ เออ ถ้าอยากจะเติมนะครับคำแนะนำเดียวที่ให้ได้ก็คือในส่วนของแพ็ค สี่พัน เลย เพราะว่ามันจะมีตัวละครให้คุณสุ่ม แต่คำแนะนำของผมก็คือสุ่มแต่ดอง เคลียร์ป่ะ สุ่มแต่ดองไม่ต้องเปิดครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีตัวละครที่คุณต้องการในอนาคตมันมาเช่นอาคาสะอ่ะย้ำอีกแล้ว คุณก็สามารถเอาอันเนี้ยเปิดทีเดียวได้แบบ สองสาม ตัวเลย โอเคไหม แล้วก็อันเนี้ยยังดองได้อีก หมายความว่าถ้ามันมาอีกทีคือ เช่นอันเนี้ยมันหนึ่งรอบเนี่ยเห็นป่ะหนึ่งรอบมันจะการันตีใช่ป่ะ คุณอาจจะสุ่มทีเดียวแบบสองรอบในตัวละครที่คุณต้องการเลยก็ได้ เช่นอาอาคาสะมาที อันนี้คือสายเติมแล้วนะ คุณอาจจะได้ทีแบบ ห้าหก ตัวแบบวันเดียวแม่งดาวลุ้งเลยอ่ะ โอเคไหมที่เหลือมันก็อยู่แค่ว่าคุณมีเศษตัวละครพอไหม ถ้าคุณไม่มีคุณก็จะสามารถ reroll อีกก็ได้ เพราะคุณอาจจะเอาไปแทนตัวละครที่คุณไม่ได้เล่น ชัดเจนป่ะ เออ นี่แหละผมเลยต้องการจะบอกว่ากิจกรรมนี้มาแล้วดีมากๆนะครับ ดังนั้นก็ถ้าดองได้เลยอยากให้ดองเนาะ ส่วนอันเนี้ยในอะไรนะ ผมอยากบอกต่อก็คือไอ้พวกเนี้ย เป็นสิ่งสำคัญหมดเลยทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนเพชรอ่ะคุณดูดิ แม่งสุ่มได้ทีคือ สองหมื่น เลยอ่ะ เฮ้ยมันไม่น้อยนะเว้ย ได้ที สองหมื่น เอา สองหมื่น เนี่ยมาซื้อตรงนี้ต่ออีกก็ยังได้ อ่ะ ไหนๆก็พูดแล้ว ผมซื้อเลยแล้วกัน มันไม่คุ้มเมื่อวะ ของผมมันได้แค่รอบเดียวอ่ะ จริงๆก็ยังไม่อยากทำอ่ะ <laughs> ครับ จริงๆผมไม่อยากทำคือผมอยากดองเพื่อให้มันการันตีอ่ะ แล้วอันเนี้ยรอบนึงมันได้แค่สิบห้าเองเท่านั้นอ่ะ หมายความว่าต้องมาอย่างเงี้ยอีกเรื่อยๆอ่ะ จริงๆผมก็ไม่เอาดีกว่า ผม ผมไม่สุ่มอ่ะ เพราะว่าไอดีไหมอ่ะมันดี บอกเลยว่าดี ดีมากๆด้วย แต่ว่าควรแบบให้มันการันตีก่อนแล้วคุณค่อยสุ่มอ่ะ ไม่งั้นมันไม่คุ้มนะครับ ส่วนบางคนบอกโหงี้มันก็ดองยาวสิ คือน่าจะ ผมไม่ผิดพลาดนะ ประมาณสองเดือน อันเนี้ยชัดเลย ประมาณสองเดือนคุณจะสามารถสุ่มอันเนี้ยได้หนึ่งรอบโดยที่การันตีนะ แต่ว่าไอตอนนั้นอ่ะ หลังจากที่คุณสุ่มไปแล้วอ่ะ แล้วคุณมีสิทธิ์ได้อันเนี้ยแน่ๆครับ แล้วพอหลังจากที่มันมาอีกรอบคุณอาจจะได้ต่อเนื่องต่อเนื่องโดยทันที นั่นเอง แล้วก็ระหว่างนั้นเอง ถ้าหากคุณเล่นแบบผมนะ สไตล์ผมนะ คุณดองเพชรอันนี้ ไอดองตั๋วไว้ด้วยอ่ะ คุณก็มีสิทธิ์เปิดในส่วนของอันนี้ได้อีก ชัดเจนมาก และสไตล์ผมอีกเหมือนเดิม เห็นไหมว่าอันเนี้ยผมดองแล้วหกสิบแล้วครับ ก่อนหน้านี้ผมมีเกือบร้อยนะ แต่ผมไปเปิด เพราะว่ามันมีในส่วนของกิจกรรมล็อกอินให้เปิด ยี่สิบห้า ครั้ง สิบ ครั้งอะไรเงี้ย งงว่าก็ใช้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าระหว่างเปิดเนี่ย มันเรียกว่าเปิดเพื่อกิจกรรมนะ แต่ว่ามันยังได้ส่วนเนี่ย ป้าธรรมโยผมก็ได้ได้มาเพิ่ม เห็นปะ เนี่ยเนี่ยคือมันจะมีตัวละครพวกนี้ที่เราอาจจะได้มาด้วยนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะ อ่าย้ำเตือนสตินิดนึงนะคือแต่ถ้าใครอยากเติมก็เติมเถอะผมไม่ได้ติดใจอะไรนะแต่ว่าถ้าสำหรับ คืออย่างผมเล่นเกมวันพีซนาวผมผมก็เป็นสายประมาณเนี้ยคือเฮ้ยจะสุ่มทั้งทีอ่ะมึงเอาสองเด้งไหมเคลียร์ว่าอันนี้เป็นกรณีเดียวกันครับถ้าไหนๆเราจะดองและสุ่มทั้งทีอ่ะ เอาแม่งสองเด้งเลยครับเด้งแรกก็คือได้อันนี้การันตีแน่ๆแต่ถ้าหากมันไม่การันตีผมว่ายังไงคุณก็มีสิทธิ์ได้หนึ่งในเนี้ย แน่นอนแล้วก็ยังได้ในส่วนของเพชรตรงนี้ได้แล้วก็กิลเออเออชื่อเสียงอะไรเงี้ยแล้วอาจจะได้อาวุธแดงมาเพิ่มอีกคือมันได้หลายอย่างครับดังนั้นสุ่มทั้งทีเอาให้คุ้ม จะดีที่สุด